อัยการตลิ่งชันยื่นฟ้องหมิ่นรังสิมันต์โรมอภิปรายเปิดโปงเครือข่ายบ้านป่ารอยต่อปี หกสาม เจ้าตัวให้การปฏิเสธสู้คดีศาลให้ประกันตัวไม่ต้องวางหลักทรัพย์ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ศาลอาญาตลิ่งชันพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาตลิ่งชันสองได้นำตัวนายรังสิมันต์โรมจำเลยอายุ สามสิบ ปี สสพรรคก้าวไกลมายื่นฟ้องในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณา โดยพฤติการสรุปว่าเมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำเลยได้หมิ่นประมาทใส่ความมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดผู้เสียหายซึ่งเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย โดยการโฆษณาต่อประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งเป็นบุคคลที่สามโดยการกระจายเสียง กระจายภาพโดยการป่าวประกาศโดยวิธีอื่นใด และประชาชนทั่วไปที่มีการรับรู้จากการเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตจากโพสต์ในทวิตเตอร์เว็บเชประชาไทยจะพบภาพและเสียงของจำเลยอภิปรายนอกที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร รังสิมันต์ โรมเปิดโปงเครือข่ายประวิตรป่ารอยต่อโดยมีนายทุนสนับสนุนผลประโยชน์และอยู่เบื้องหลังโครงสร้างทางการเมืองรวมถึงการรัฐประหารอันเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงเหตุเกิดที่มูลนิธิป่ารอยต่อ แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครและทุกแขวงในราชอาณาจักรเกี่ยวพันกัน สอบคำให้การวันนี้จำเลยให้การปฏิเสธโดยศาลอนุญาตให้จำเลยได้รับการประกันตัวโดยสาบานตนมีเงื่อนไขให้มารายงานตัวต่อศาลทุกนัด